ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้อยู่กับมิกนะคะ
หมวยค่ะ
ค่ะ อยู่กับพวกเราเซ็กซี่รีวิวนะคะ
เซ็กซี่วิว
ก็วันนี้เราอยู่กับ Pragmatic Play แล้วก็อยู่กับ Rise of Samurai Makeaway นะคะ ก็เล่นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
ก็อั
<laughs> อ่า
นนี้เราเริ่มกับยอดเงินที่่8
อ่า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  ที
9 9 9 คือแบบ
อ่า
คิดว่า
เป็นเลขมงค
หมวย คิดว่าหมวยกับน้องลี่นี่น่าจะ
ล เอ้า
อยากได้เลขมงคลไว้อะประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่ใช่เพื่อที่จะว่าให้มิกจะได้ต่อยอดได้ดีไงจริงๆแล้วเราจำกัดเอาไว้แบบนั้นนะคะใช่
โอเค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  อ๋อ อันนี้คือไม่ใช่ว่าแบบตั้งใจเล่นเสียนะ
ใช่ ใช่ใช่
คือตั้งใจเล่นให้ได้เลขนี้
ใช่เพื่อแบบ
เพราะว่าเพื่อความเป็นสิริมงค
ใช่เพราะว่าเป็นเลขดีนะคะ
ล โอ เคนะ
<laughs> อ่ะก็
ก็
เราก็อย่าลืมนะวันนี้เราอยู่กับ
นะ จ้ะ F8 Win ก็สมาชิกใหม่ยังไงคะหมวย
F8 Win ค่ะ ฝาก200ฟรีไปเลย200ค่ะ
มันปังไม่ไหว
อุ้ย อ่ะอันนี้เลิศนะ
ยังงงมาก
200ฟรีไปเลย200นะจ๊ะตามเข้ามานะเออ
เออ เออ
อ่ะแล้วก็ยังมีแบบ
ก็คือโบนัสเท่ากับโบนัส100% เลยปะ
ใช่
อยู่ แล้วฝากเพียง200จ้าได้200เลยจ้า
ใครตามหาอยู่ต้องตามมาดูนะคะ แล้วก็ยังมี่โบนัสอื่นๆอีกนะโบนัสต้อนรับ100%
ใช ทั้งสปอร์ตอ่ะใครอยากเป็นสายกีฬา
ได้ อ่า ใช่ช่วงนี้บอลกำลังมานะโอ้โอ้
แบบ ช่วงนี้แบบ ยูโร นะจ๊ะก็คือหรือว่าใครชอบสล็อตอยากมาตามเล่นตามพวกเราหรือว่าจะคาสิโน
เออ คาสิโนอืม
ใครอยากจะ SA เซ็กซี่ใครชอบแบบสายคาสิโนก็คือมี
อืม
เลยจ้ะ
เลือกไปเลยจ้ะตาม type ของตัวเองนะจ๊ะ
ใช่ 100%นะยู เพื่อนๆ ต้องไปแล้วปะ
มาบอกขนาดนี้แล้ว
ต้องไปแล้วปะ
นะ
ต้อง
ไปไหนอะ
ต้องไปซื้อ
โอเค <laughs> ซื้อเลยเหร่อ
ไม ซื้อ
เอาซื้อเลยจ้า
อันนี้คือตัวอะไร
อันนี้คือ
คือบาร์บีคอน
อ้าวหิวแหละดูรู้เลยนะเนี่ย คือแบบ
ปิ้งย่างอะปิ้งย่าง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เหมือนไอเกมนั้นปะอะไรสักอย่างปะ something ปะ
อ๋อ เออเออเหมือนอันนั้นเลยอะ ที่บอกว่าลายตาลายตา
อ่า แม่แม่หมอปะ
อ่าคูณสาม เออ
อีนี่ให้กูเลือกบ้างได้ไหม
ก็คือเขาหมุนเองอะไรเองเลยนะเราไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยอะ อ่ะแล้วเราก็ได้มาแปดฟรีนะคะแล้วก็ศูนย์อ๋อสามคูณจ้าคูณสามอยู่
งงอะ อะไรอะ ใจเย็นดีเต้า
ตกใจ คือตกใจไปก่อนเล
ใจเย็นนะคะหมวยก็ต้องใจเย็นก่อนรอเขาก่อนนะคะรอก่อน
ย คืออันนี้จะด่าแล้วจะด่าแล้วเพราะว่า เราซื้อไป3,000 บาทนะคะ
อ่าจะถึงแล้วจ้า
อื
ก็เรื่องของจริงไม่ต้องพูดเยอะนะตอนนี้ sorry I'm so sorry
นั่นน่ะสิ อันนี้ก็คือต้องเรียกมิกกลับมาแล้วค่ะ เพราะว่า
อะไรนะไม่
ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วก็จะรู้เลยนะคะว่า
มีคอหนีไปก่อน
หมวยกับน้องลี่ก็คือ
ทำไมอ่ะมันแย่หรอ
<laughs>
ไม่ได้อยู่ใช่ดิ
ก็เราก็อยากให้เป็นแบบนั้นอะนะ เราก็หวังอยู่อย่างนั้น
เอานะคะ
เอ้า
เอาซูเปอร์นี่ค่ะซูเปอร์นะคะ
3,000 4,000ไปแล้วจ้ะเนี่ย อุ๊ยตายแล้ว
อันนี้ก็อย่าลืมนะเราอยู่กับ Pragmatic Play นะคะแล้วก็อยู่ Rise of Samurai Megaways นะ
ใช
ก็อัน่นี้นะอันนี้เราได้กำไรประมาณ900อันนี้คือ test นะ
อันนี้ test นะคะ ยังไม่เอาจริง
ใช่เพราะเรายังไม่รู้ไงว่ามันแบบเป็นยังไง
ยังไง
เราก็ยังแบบว่าเราลองก่อนลองก่อน
แต่ก็ดีที่เขามีเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแบบ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เออแบบใช่อันนี้เปล่าวะ ที่มันแบบว่ามันมีให้เลือก ไม่น่าใช่ น่าจะคิดไปเอง หรือฝัน
ไม่ก็วันนั้นมิกบอกว่ามิกอยากจะเล่นแบบนั้น แต่ไม่รู้หาไม่เจอที่มันให้เลือกผู้หญิงผู้ชายใช่ไหม
ใช่
เออ เออ ถ้าใครรู้ว่าเกมไหนมันชื่ออะไรอ่ะ ก็บอกมาหน่อยนะคะ ใต้คอมเมนต์นะ
แต่อันนี้ก็ใช่นะอันนี้ก็อยากเล่นแต่ว่า
ใช่ใช่แต่อันนั้นก็อยากเล่น
รู้สึกว่าอัน นั้นจะเป็นคนละแบบเนาะ แบบมันมีแบบให้เลือกอ่ะอันนั้นแบบสวยอ่ะ
แต่ก็เป็นซามูไรเหมือนกัน
ใช่เป็นซามูไรเหมือนกันแล้วก็แต่มันจะเป็นเหมือนให้เลือกระหว่างเกอิชาหรือซัมติงสักอย่างไม่แน่ใจแบบ
เนี่ยอยากเป็นเกอิชาละสิ
ไม่อยากเป็นกะหรี่ค่ะ
<laughs>
ไม่เคยอยากเป็นเกอิชาเลย
อ๋อ
เสียเวลาฟอลัม
เออนั่นน่ะสิ
ไม่ไม่ค่ะเป็นคนที่ชัดเจนในความต้องการของตัวเองนะคะ
เออเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆน่ะ
อ่ะ
เราไม่ต้องหมุนใหม่เลยนะคะ
ยังไงนะจ๊ะ
เนี่ยเปิดอ๋อ
ยังไงนะจ๊ะ
ไปไปไปอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ
เอายังไงนะจ๊ะ เออ
ได้มา300กว่านะจ๊ะ เบ็ด 30นะ
ก็บวก ก็ตอนนี้ก็บวกประมาณ1,000แล้ว
อื
ก็แบบเบาๆเบาๆพอ
ม
เดี๋ยวแบบเดี๋ยวแบบลี่น้องเดี๋ยวแบบน้องลี่กับหมวยจะเขินอะเอาเบาๆพอนะเต้ง
โอ้โหเขินไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วจ้ะ
<laughs> เออมันไม่ดีเลยอะไม่ดูเลยอะ
คือพออยู่กันสองคนก็คือน้ำตาจะไหลรินแล้วก็คือลุ้นลุ้นมาก ลุ้นมากๆถ้าใครได้ตามไปดูก็จะรู้เลยนะคะ
เฮ้ยแต่จริงๆได้หมวยเล่นได้
หืม ยังอีก
แต่ว่าถ้าเทียบกับการไม่เล่นนะไม่เล่นดีกว่า
เดี๋ยวหมวยก็จัดให้หรอก
แค่นั้นเอง <laughs> ไม่เอาไม่เอาหมวยไม่ต้องจัดให้แล้ว
อ่ายังอีกยัง ใครยังอยากท้าทายอำนาจมืดของหมวยก็เข้ามานะคะเร่งเข้ามาค่ะ
อ่ะ คือเพื่อนๆคนไหนที่บอกว่าแบบ
เร่งเข้ามา
อะไรทำไมแบบหมวยถึงต้องอะไรกับหมวยอะไรหมวยอีกแล้วอะไรอะไรก็หมวย
เออเนี่ย
อ่ะอยากให้พูด ต้องลองจริง ของแบบนี้คือมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นอะ
เชื่อว่าทุกคนนะต้องสงสารหมวยอะหมวยเป็นคนที่น่าสงสารเพราะโดนถูกแต่คนบูลลี่ตลอดเลยอะ
จ้า ไม่ใช่ คือไม่ได้บูลลี่เอาจริงๆเพราะว่าเกิดที่กรุงเทพไม่ใช่เป็นคนบูลลี่แต่ว่าคือก็คือแต่แบบมันก็หลักฐานมันคาตามันไม่เราจะปฏิเสธยังไงจริงๆใช่มันก็คาคาอยู่ตรงนั้นก็คือโอ้โห
<laughs> มันก็ค้างคาอยู่ตรงนั้น <laughs>
คือแบบ โอ้ย
อ้าวเงียบ อ่า
เตงก็ใจเย็นดิมันก็ต้องแบบมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงบ้าง
24 บาท โอ้โหมันเลยเชียว
ใช่มันก็ต้องแบบนั้น เห็นปะอ้าวถ้าสมมติขึ้นอย่างเดียวขึ้นอย่างเดียวขึ้นอย่างเดียวอ้าวจบจางจางเลยถูกไหม
อืม เสร็จแล้ว
เออก็คือจืดจืดเลยนะทุกอย่างจะจืดมาก
ไปก่อนนะ ไปแล้วไปแล้ว
เออมันก็จะต้องแบบว่ามีขึ้นมีลงนะเรื่องของแบบนี้ก็อย่าลืมนะคะเพราะว่าก็ฝากไว้ด้วยว่าการพนันนะคะมีความเสี่ยงนะจ๊ะก่อนจะลงทุนก็
ก็อย่างนี้แหละ
เช็คเงินในกระเป๋าก่อนนะคะ
ก็เชื่อนะว่าทุกคนอะชอบความเสี่ยงชอบการลุ้นอยู่แล้วนะไม่งั้นก็คงไม่มาเล่นหรอกถูกปะ
จริง
แน่นอนอืม
ใช่อย่างที่หมวยว่าว่าซ่า
อันนี้มันเป็นความชอบอย่างหนึ่งนะความชอบส่วนบุคคลนะคะ
ก็จริงๆคือรู้สึกว่าจริงๆแบบว่าจะรู้สึกว่า ไอ้ feeling ที่กำลังแบบว่า เราจะไปกำลังจะเป็นเศรษฐี
จะได้ไหม อ่า <laughs> ฉันนะสิฉันนะส
<laughs> มันใกล้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ิ <laughs> ใกล้แล้วรวยรวยแล้วแหละรวยแล้วแหละตอนเนี้ยรวยแล้วใกล้ละ
ใช่ คือจริงๆเราก็ชอบไหมลุ้นชอบ แต่เราชอบได้เงินมากที่สุด อ่ะหรือ
แต่ก็จริงๆชอบได้กันมากกว่านะ
อันนี้ก็
<laughs>
มีไม่ค่อยชอบเลยอะค่ะ
ได้เงินก็ เฉยๆอ่ะ แต่ถ้าได้กันก็ดี
แต่มีไม่ค่อยชอบเลยนะอะไรพวกนี้งงมาก
อ่ะก็อย่าลืมนะวันนี้เราอยู่กับ
เยอะกะ
F8 Win
เอฟ ขอโทษ I'm so sorry
F8 Win นะคะวันนี้เอา
คือ ไปทำฟันมาค่ะอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึง
กับสมาชิกใหม่นะคะ200ฟรีไปเลย 200
คือโบนัสปังไม่ไหวโบนัสต้อนรับนี่อย่าลืมนะฝากมิกฝากไว้เลยว่าโบนัสต้อนรับ100%
แล้วโบนัสอย่างอื่นเขาก็ยังมีอีกใช่ 100%ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสล็อตคาสิโนก็ว่าไปเชื่อว่าทุกคนเล่นอยู่แล้วนะคะ
โอ้ย ถามแค่ว่า100% ยูไม่เอา
ใช่
ยูฝากห้าอะสมมติสมมติสมมติยูฝาก 5,000 อันนี้สมมตินะคะยังไม่ใช่พูดเรื่องจริงนะสมมติฝาก5,000ได้5,000
แล้วยิ่งช่วงนี้บอลกำลังมานะ ไม่เอาหรอ
แปลว่าเรามีเงินแทง10,000 บาทอะ
ไม่เอาหรอ
คือไม่เอาหรอ
ไม่เอาใช่ไหม
แปลว่าโอกาสในการที่เราจะเอาไปโอกาส
เอาปะ
เรามากขึ้นนะ
เอากันปะ
โอกาสเรามากขึ้นเฮ้ยหมวยพูดแปลกๆแล้วว่า
ฮะ <laughs> เอาปะ
หมวย หมวยแปลก
เอาเอาเอาไม่พูดถึงเรื่อง เว็บดีๆที่เรามาแนะนำบ้าบอ
ๆก็ต้องเอาอยู่แล้วเปล่า เป็นคนชอบเอา
แล้วก็โบนัสวันเกิดโบนัสรายวันก็ยังมีนะแบบแนะนำเพื่อน่นั่นนั่นนี่อ้าว
ใช น่าสนใจมากๆเลย
แต่ยังไงก็ตามอยากให้ทุกคนเข้ากดเข้าไปดูก่อนนะลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะกดเข้าไปดู
บอกเลยว่า
สมัครเข้าไปดูก่อน
ปัว
ไปอ่านเงื่อนไขของเขาให้ดีๆนะคะว่าเป็นยังไง
เพราะว่า ใช่เพราะทุกเว็บนี่เราคัดสรรมาแล้วอย่างดีเยี่ยม
ใช่
คิดว่า
คิดว่าสั้น
ซื้อดีกว่าไม่คิดว่าซื้อดีกว่า
อ่ะจัดไป
ป้าบ เข้าให้
เบ็ด20 นะ
ว้าวอันนี้มันเป็นมังกรเหรอ
เออก็เป็นมังกรที่มีเขาเป็นกวาง
มันปลาเล่มปลาเล่มปะ
อ่า <laughs> ไหนขอคูณเยอะๆหน่อยซิแบบสักคูณแบบโอ้โห
เป็นมังกรที่หน้าแปลกๆฮ่าเป็นไง
ก็คือเลย10เลย25มาคืออะไรอ่ะ
กระจอกมากเลยอ่ะ
เซ็งอ่ะ
เซ็งเหมือนกัน อย่างน้อยแบบคูณร้อยมีป่ะ มีหน้ามีเนาะโอเค
แต่ก็ยังมีอ่ะอันนี้คูณ5อ่ะ
แล้วมันจะ
อ่า
แล้วเมื่อไรมันจะรวยอ่ะ
ก็ใครอยากเป็นเศรษฐี
ก็ฉันนะลาซี
<laughs> คือทุกวันนี้นั่งเล่นไปแล้วก็แบบใครอยากเป็นเศรษฐี
โอ้ยมีก็ดี
แล้วก็ท่องไปอยู่ในใจ ฉันนะสิฉันนะส
ก็มีก็หมวยนี่เอง
ิ เมื่อไหร่นะ
ก
เมื่อไหร่นะ
็ พี่ๆคนไหนอยากจะมารับเลี้ยงก็ยินดีสุด
หรือรับเลียเอ้ยไม่ใช่
ๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องเรียนไม่ต้องเรียนเรียนแต่ยัน8 โมง
<laughs>
ก็คือมีคน
ร้องไห้เลย
add มาจีบนะคะแบบแล้วก็ใช้ชื่อไลน์ว่าเลียแตกยัน8 โมงก็คือใจนี่คือมือสั่นแล้วแบบว่าอุ๊ยอยากลาป้าแต่ก็เพื่อนก็ห้ามไว้ก็เลยแบบโอ๊ยตายแล้ว
โอ้ย โอ้ยโหดมากตรงนี้บอกเลยแถวนี้เถื่อนแถวนี้เถื่อนบอกเลย
งงมาก ก็ แล้วก็คือแบบ
เถื่อนจริง
พี่ๆพี่ๆที่ add มาคุยกับหมีก็
ๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะคะ
ยินดียินดีมากๆแต่ว่าคือถ้าเกิดจะเลียจน8 โมงก็คือมีขอนอนมีขอนอนบ้างคือเหนื่อยเหนื่อยนะ
ไม่ไหวมั้ง ไม่ไม่อะไม่เขาอาจจะเลียตอนประมาณ7:50
ถ้าอย่างนั้นก็คือ ต่างคนต่างนอนดีกว่าเสียเวลาที่เสียเวลาแบบอดนอนนะคะ ก็ขอยัดนอนก่อนถ้าจะเลีย10 นาทีก็เออ
อะไรเนี่ย
นอนนอนดีกว่านอนดีกว่า
แถวนี้มันเลทนะคะแบบตีตีแบบ
ก็ช่องนี้ไม่เหมาะคำเตือนไม่เหมาะกับเด็กที่ต่ำกว่า18ปี
18 บวก 18 บวก ตืดตืดตืดนะคะ
ก็ถ้าอายุต่ำกว่า18ปีเหมาะกับมิกคนเดียวเท่านั้น
<laughs>
เพราะมิกปีนี้ก็อายุ18นะคะ
เท่าๆกันไม่เป็นไร
แบบบุกรุบกรุบ
เคี้ยวกรุบกรุบหมายถึงกระดูก
ไม่ตีนอะ
<laughs>
หมายถึงตีน
นึกว่ากระดูก
ไม่น่าใช่ เดี๋ยวเขาก็โยนให้เราไปคาบหน้าบ้านทำไงอะ
<laughs> เราก็ไป
ก็ใจ
<laughs>
เนี่ย
วิ่งไปเลยจ้ะ
เผลอไม่ได้เลยเห็นกระดูกลอยไปก็แบบ เนี่ยสัญชาตญาณไงสัญชาตญาณ
เออ <laughs>
ก็
เล่นเล่นจะเอา
ใช่มันก็เอาเกาค้างหน่อยดิ
เอ้าเพิ่งจะเห็นเนี่ยวายอ่ะ
ไม่เห็นตั้งนานแล้ว
อ้าวเหรอ
จ้ะ
เพิ่งเห็นแบบรู้สึกแบบมีการคูณไง
มันมีตั้งนานแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
มัวแต่พูดไง
ปล่อยดูนะก็ขอโทษแทนหมวยด้วยนะคะ
พูดไปเรื่อยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโกงเกมทั้งนั้น คือ <laughs> คุณผู้ฟังก็คงแบบอะไรวะเนี่ย
เพื่อนๆก็งงๆหน่อยๆ
ไม่แต่ว่าเราอยากให้ตื่นเต้นไงเพราะว่าเกมมันน่าเบื่อตอนนี้ก็คือแบบ ง่วงก็นอนไปได้เลยนะคะตอนนี้
<sighs>
<laughs>
ก็ง่วงขึ้นมาทันที
โอ้ยน้องมังกรที่มีเขากวางมาแล้ว
คืองงว่านี่คืออะไรก่อน
<laughs>
ถ้าจะนิ่งขนาดนี้
อาจจะเป็นจิ้งเหลนผสมกับกวางเรนเดียร์
มันเหมือนจะเกือบมูชูแล้วอะแต่เป็นมูชูที่ดูโง่ๆหน่อย
นั่นแหละ เขาออกจะดุนิดหน่อยนะกว่าหมูชูนิดนึงนิดนึง
อันนี้เดี๋ยวเราปรับเบ็ดนิดนึงนะคะสัก30เพื่อความบูบ้า
วูบวาบไหมล่ะ
ว่าแหละฮะ ก็มันต้องกดก่อนไหมยังไม่ทันกด
ใช่แต่หมายถึงว่าวูบวาบไหมล่ะตอนเนี้ย
ว่าทำไมอ่ะ
ซื้อเลย
ก็นี่60อ่ะก็เบ็ด30 60อ่ะไม่
โอเค
ทำไมอะคะหมวย
ก็ยังบวกอยู
ฮะทำไมอะคะ
่แต่ไม่นับตาที่แล้วโอเค
ไม่ยังไม่ใช่เพิ่งจะปรับเบ็ดเมื่อกี้
มาแล้วแต่ตานี้ โอเคโอเคโอเค
โอ้ เพื่อนๆดูหมวยดิก็คือจะให้
ก็เป็นคนใจร้อนก็หัวร้อนน่ะ
ไม่ใช่จะให้ เราได้ตั้งแต่ตาที่เรายังไม่ปรับเบ็ด
ก็มาดิครับ
ก็งงมากเลยว่าตอนนี้ตอนอะไรวะ อ่ะอีเจยังไง ยังไงดีเนาะ
สรุปว่าเขาเป็นคุณเจ้หมดเลยหรือเปล่าเนี่ย
ซื้อสัตว์ ใช่อันนี้ก็คือเพื่อนสาวนะ
<laughs>
ก็ถามว่าผู้ชายที่ไหนใส่ชุดแดงขนาดนี้
นั่นน่ะสิ
อันนี้ใส่ชุดอ๋อมี
อันนี้ไม่ใช่แม่ทัพใช่ไหม
ไม่ถามว่าการมีปลอยผมลงมาตรงนี้แล้วก็แบบว่าคาดหัวแบบนี้ เฮ้ยไม่มีนะ
ชัวร์เลยอ่ะ
คือผู้ชายเห็นผู้ชายมีบ้างแต่ว่าน้อย อันนี้คือการคิ้วเหลือแค่นี้เอาดีๆสวยกว่าอีเจ้เมื่อกี้นะอีชุดเขียวอะ
ฮะ
อันนี้สวยกว่าอีเจ้ชุดเขียวนะ
ชอบนะความผมเทาอ่ะ
นี่ไง
นี่อยากไปโกะผมจะแย่อยู่แล้วเนี่ยก็คือร้านทำผมยังไม่เปิดเลยเนี่ย
อย่าเลยแค่นี้หัวงอกก็พอแล้วอุ้ยไม่ใช่ด้วย sorry นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
คือตั้งใจ
อันเนี้ย
คือเครียด
อันนี้กับอีนี้อีนี้สวยกว่า อันนี้กับอีนี้อ่ะโอเค
ใครสวยกว่ากัน
อันนี้อีเมื่อกี้
เฮ้ยอันนี้เอ้าทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยเมื่อกี้
ก็มันไม่ได้ได้อะไร
อะไรอ่ะ
มันเรียงจากทางนี้หมวยเรียงทางนี้
ก็ไม่รู้ว่าเห็นเป็นคน
ไม่ใช่ก็ทางนี้ คนนนะมันไม่เหมือนกันนะ
<laughs> อ่ามาละมาละมาละ
ก็มันคนละคนไงหมวยอะไรอ่ะ
ก็หน้ามันเหมือนกันอ่ะ
ไม่เหมือน
<laughs>
เนี่ย
เขาเป็นอีเจ้เหมือนกันไงอ้า
อะไร
80
อะไรอะ ซื้อได้ดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะจ๊ะไปจ้ะ
อ่า
มากิ้งกือ
ไม่ <laughs> เขาคือจิ้งเหลนผสมกวาง
อะไรวะ ไม่เขาคือตัว
ไหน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 มาดูดิมาดูดิ
เขาคือปลาหยุดหรือเปล่า
ดูดิ
หรือปะ
เนี่ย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 คือมัน
What the fuck
คือมันแบบอ๋อ
โอ๊ย
คือ
นี่
20เมื่อกี้ก็คือไม่หยุด
อยู่ลำใหญ่มากนะ
ก็คือกวนละกวนจริง
มันแบบ
ๆคือ ไหลมาทำไมงงมาก
มันน่ารำคาญอะ
แล้วก็คือไม่ให้หมุนเองแล้วก็ต้องเป็นคนหมุนให้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้
คือแบบจริงๆควรให้เราแบบ
แล้วเราก็เหมือนต้องยอมแบบ
มีทัชไหมแบบว่าแบบ
ยอมจำนนที่แบบฉันต้องเป็นแบบเนี้ย
ให้เราแบบว่า เนาะให้เราแบบปัดก็ยังดีแบบว่าให้มันแบบให้เราได้เอาเมาส์แบบ
อืม อืม
เลื่อนหรืออะไรเงี้ยเนาะ
คือก็ใช่ไงก็ถึงบอกว่าเขาทำมาให้แล้วเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราต้องได้
น่าเกลียดอ่ะ ไม่อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่โอเคอะ ไม่น่ารักแต่ไม่ดีแล้วเนี่ยคืออะไรได้แค่เนี้ยกระจอกมากรำคาญโกรธ
อืม โอเค ซื้อไป3,000นะคะ
โกรธโกรธ
นะคะ
โกรธมันจะโกรธยังไงอ่ะเดี๋ยวเราปรับเบสนิดนึงนะจ๊ะ เพี้ยนเพี้ยน no no อ่ะ12 บาท เราจะซื้อที่1,200นะคะ
อ่าอ่าอ่า
จัดไป รอดูนะมึงจะได้20คูณปะ
ถ้าอันนี้ได้20ร้องไห้นะเอาจริง
ไม่ต้องลองให้เพราะมันคูณ20
ๆคือแบบ
ก็ยังดีกว่าอีเมื่อกี้ที่คูณ5แน่ๆกระจกงอกง่อย
อืม <laughs> อ่าอ่าอ่า ไหนเรามาดูกันสิใจะเย็นๆสิคีย์บอร์ดจะพังอีกแล้วเนี่ย
ก็น่ารำคา
ร้านก็ปิดออกไปซื้อไม่ได้อ่ะ
ญ
<laughs> ใกล้ๆใกล้ๆเหมือนเขาตั้งไว้อะเหมือนเขาตั้งไว้ว่าได้5กับ8 5กับ8เพราะก่อนอันนี้ได้3ด้วย
58 58งง
อ่ะอย่าลืมนะว่าเราอยู่กับ F8WIN นะวันนี
แล้วก็โปรด้ีๆนะจ๊ะF8WIN เอาโปรดีๆมาฝากใส่กระเป๋ามาอย่างเยอะๆ
สมาชิก 200ฟรีไปเลย200จ้า โบนัสวันเกิดอย่าลืมนะ
จ้าอีดอกมีวายแต่คือไม่ได้อีเหี้ยมึงเหี้ยอะไรก่อน อะไรเนี่ยอุ๊ยแล้วก็เราก็ขอพูดหน่อยนะคะ ที่แบบว่ามีเพื่อนๆแบบว่ามีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าเราเป็นกระเทยฮัลโหล เดี๋ยวกันนะจ๊ะ อีขนาด
เราแปลงมาแล้วเออไม่ใช่ <laughs>
ไม่ใช่ หัวเยอะขนาดนี้บอกเลยว่า
ไอ้ยนับไม่ถ้วนเลยอ่ะ
คือเอาจริงที่บอกว่าเป็นกระเทยก็คือรู้เลยว่าชมว่าสวย
เพราะเดี๋ยวนี้นะบอกเลยว่าผู้หญิงยังอายนะเอาจริง
ใช่ คุณแม่คือสวยมากเวอร์เอาเป็นว่า ก็
ก็คิดเอาดูแล้วกันนะ
ขอบคุณนะคะก็ขอบคุณด้วยแต่ว่าเราก็เป็นผู้หญิงอะแต่ว่าเราก็ยินดีที่จะบอกว่าเป็นกระเทยก็ยินดี
ใช่แต่เราเป็นผู้หญิงจริงๆนะอย่ามาว่าเราเป็นแบบนั้นอ้ายเลือดก็เดือดออกหรือเปล่าเนี่ย
ก็ออก
นะ
หรือไม่เนียนเหนียว
เออเราต้องไปทำให้เนียนดีกว่านี้นะ
เออใช่ ไม่แต่ว่า
ก็แตบแล้วก็ว่าแตบแล้ว
พี่พี่ที่เป็นแบบว่าสาวสาวสาวก็คือสวยมากจริงๆ
ใช่เราต้องยอมนะ
ก็คือถ้าเกิดบอกว่าเหมือนก็เทยขอบคุณค่ะ
เพราะว่าพี่เขาสวยจริงๆค่ะ
จริงก็ยังไงก็
เราต้องยอมแล้วตอนนี้เราต้องยอม
ขอบคุณไว้ด้วยตรงนี้นะจ๊ะ
ตอนนี้เราก็คือยอม
ก็ ยอมอะไรเราซื้อ1,200
ได้กำไรอยู่
นึกว่าซื้อ3,000อีกแล้ว
ไม่คิดว่าซื้อ2,000
ไม่เราซื้อ1,200เพราะว่าจะเอาต่ำสุดไล่มัน แบบ ไป
test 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 test
อีนี่เนี่ยอะมา อีเจ้เขียวอ๋อใช่นั่นไป
ลองดูซิลองดูซิ
อันนี้ 600นะเพื่อนๆนี้เบท6 บาท คิดว่าได้20คูณหรือว่า25คูณไหม
เออเอออยากรู้เหมือนกันนะ
ถ้าได้ก็คือแบบว่า
อ่ะถ้าได้ก็ปัวอะ
ไปตาย ไม่ดีไปตาย โกรธ
หมายถึงถ้าได้20 25ก็ยังดียังดีกว่า5
ก็
บาทอ่ะ
ก็ยังดีกว่าไม่ได้ กระจอก2เลย
เอา <laughs> อันนี้คือขำบนน้ำตานะคะ ก็คือขำนะคะแต่น้ำตาไหล
คือยูเบ็ด 6 บาทไม่พอ คือเบ็ด6 บาทไม่พอ คือมึงคูณ2ด้วยอีดอกกูแบบ
ขำแบบน้ำตาไหลนะตรงนี้
กูต้องตีลังกาเป็นท่าอะไร นะ
เอาจ้า
ใช่
<laughs> ถอน
ถึงกับร้องไห้จ้า
ใจพร้อมกัน แต่ว่าไม่ได้นัดนะแต่ว่าไม่ได้นัดเลยนะคือแบบเฮ้อจริงๆเฮ้อจริงๆ
ถอนเลยอ่ะ
แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็เฮ้อไปกับเรา
คือแบบอะไรวะ
อืม
งงเลย
อืม
แต่เขา400แล้วนะยู
เอาก็ได้อืม
แต่ก็เฮี้ยอยู่ดีอะ
อ่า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 
โอ๊ยอะไรวะ
อ่าคุณเขามา400
โอ้ย อันนี้โอเคโอเค
อ่ะ
มึงเอามาให้600ให้ได้ทุนต่อไปต่อคราวหน้าดีกว่า
อ่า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  อันเนี้ย ผู้หญิงก็คนก็มาจังเลย อีตอนซื้อเยอะๆอะไรก็ไม่มาโอ้ยตายแล้วอ่ะก็ยังขาดทุนอยู่นะเนี่ย
ยังไม่จบ อย่าพึ่งสิจ๊ะ ใจเย็นก่อนสิจ๊ะไหนจะขาดทุน 60 บาท
อ่ะ อ่ะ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 
อ่ะ อีกแค่ครั้งเดียวถ้าเกิดหมายถึงว่าถ้าเกิดขาด
ยังลำไยอยู่นะฉันก็จะไปละ
ใช่ เราก็จะ กด
อย่าลืมนะว่าใครเกิดเดือนนี้นะคะเขามีโบนัสวันเกิดด้วยนะ
ก็แต่ก็รายละเอียดก็อย่าลืมนะคะว่าฝากว่าไปติดตามด้วย
ใช่ จริงๆโบนัสเขาเยอะมากนะแต่ว่าเราก็พูดแค่เน้นๆบางอย่างเท่านั้นเพราะว่าไม่งั้นก็จะเยอะไปหมดนะคะ อยาก
เดี๋ยวมันจะยาวนานเกินไป
เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเข้าไปดูเองไปดูด้วยตัวเองนะไม่ต้องมาเชื่อเราหมดก็ได้
ใช่
ใช
ก็คือเอาจริงๆคืออยากให้เพื่อนๆลองเข้าไปดูเพราะว่า
่
แต่ละเว็บก็มีข้อดีแตกต่างกันไปมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะคะ
ใช่
คือแบบแต่จริงๆคือเว็บเขาค่อนข้างเล่นง่ายมากๆเลยจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เป็นแบบว่าแฟนแบบ
มือใหม่
ขาที่แบบว่าเออเล่นอยู่แล้วนี่คือไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะมันเล่น่ง่ายอยู่แล้วใช่ไหมคะหมวยแต่ทีนี้ถ้าเกิดใครเป็นขาใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆ
ใช มือใหม่แบบงงๆ
แบบอยากดูคลิปก่อนแล้วก็เข้าไปเล่นตาม ก็คือแบบเล่นง่ายมากค่ะจริงๆคือเราแนะนำเลยแล้วก็แบบว่าเล่นง่ายได้ชัวร์ๆแบบว่า
ใช่ไม่มีโกงนะคะ
ไม่ใช่ว่า ได้ทุกครั้งนะคะเป็นไปไม่ได้นะ ก็แต่ว่าใช่อันนี้มันก็อยู่ที่ดวงอะเพราะว่าสล็อตเล่นง่ายๆใช้แค่ดวงก็เราก็แต่เราดวงตอนนี้ก็คือป่วย
ก็แล้วแต่คนนะ ใช้แค่ดว ง ก็เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะเราก็เล่นให้ดูตามความจริงนะ
คืออยากรู้ว่าแบบมึงให้กูกดได้ไหม Enter กูขอหยุดเอง อีดอก
เอาอีกแล้ว ก็คืออีกนิดนึงก็15แล้วก็คือให้ไม่ได้ก็คืออะไรเนี่ย
ไม่คืออยากรู้ว่ามีใครเคยได้แบบ 25ป่ะ
เหมือนเขาตั้งใจอ่ะเหมือนเขาล็อกไว้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
มีใครเคยได้แบบ25ป่ะมาเล่าให้มีกับหมวยฟังบ้างได้ไหมอ่ะ
มาคอมเมนต์เลยนะคะคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะ
คืองงอ่ะคืองงอ่ะอะไรอ่ะ คือแล้วแบบ
นี่หัวร้อนแล้วเนี่ยเริ่มหัวร้อนแล้วเนี่ย
เราแบบซื้อแบบอันนี้คือเราลองซื้อเบ็ดต่ำมากต่ำสุดแล้วอะ คือพอแค่อยากรู้ว่าแบบ
มันจะได้ไหม
อ่ะ มึงจะได้ปะหรือว่ามึงจะจ่ายเบ็ดต่ำหรือมึงจะยังไงเราจะได้เราจะได้เอามาเล่าบอกเล่ากับเพื่อนๆได้ว่าเฮ้ย
แล้วตอนนี้ก็คือเกลือมาก
you เกมเนี้ย you ต้องแบบว่า bet ต่ำนะแล้วเรา you ก็แบบซื้อแล้วหมุนอะไรยังไงอะไรอย่างงี้คือแต่นี่คือแบบไม่จ้าต่ำก็เกลือ
อ่า อ่า พ
สูงก็เกลืองง
ยายามอยาก เป็น guideline ให้ทุกคนนะแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
เราเองก็เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นนะ
คือเราก็ต้อง
<laughs>
ก็ส่วนเพื่อนๆใคร
เราก็ทำดีที่สุดแล้ว
ใช่ส่วนเพื่อนๆแนะนำอะไรมาเราก็พยายามปรับปรุงนะคะก็ ขอบคุณที่ติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดรักมิกรักหมวยรักน้องลี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ อ่ะอีดอกเลิกอีเหี้ยมึงต้องพักก่อนแล้วเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้มิกเริ่มหัวร้อนแล้วนะคะหัวเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ไฟเริ่มไหม้แล้วค่ะใครเอาน้ำมาที
เดี๋ยวก่อนนะอีนี่ ขอเป็น ขอเป็น
เอาเหล้าสาดไปเลยให้มันฟูไปกว่าเดิม
ขอเป็นวอดก้า ขอเป็นวอดก้ายี่ห้อเบลูก้าเท่านั้น จากรัสเซียตอแหลอีกตอแหลอีก
ตอนนี้ก็คือบินไปไหนไม่ได้นะคะหาไม่ได้แล้วตอนนี้
พูดเล่นนะคะอันนี้คือพูดเล่นนะไม่ใช่ ไม่ใช่พูดเล่นจริงนะพูดเล่น
500 bet 60นะคะ
ใช่
ตอนนี้เรา bet
ก็ ณจุดๆนี้ก็ต้องเปรี้ยวแล้ว
60 นะคะ อืม นี่มีใครเคยเล่นได้บ้างหรือว่ายังไงเนี่ย เอ้ยมีใครเคยได้คูณ25บ้างหน่อยมาคุยกับเราจริงๆมาบัฟเราได้นะเอาจริงๆ
ใช่แล้วแบบ
เราพร้อมนะเราพร้อมนะ
นี่เราเคยได้ด้วย
เออใช่แบบ
เนี่ยพอถ้าเกิดว่า
ผมได้มาแล้วครับโอ้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเราเราก็จะมามุมกัน
เอาจริงๆหมอจะตามนะ
เราก็จะมาอวดกัน
อืมใช่
เฮ้ย วายเราเคยได้เลยจ้า
เราเคยได้สองจ้าเคยได้เปล่าโอ้โห
วายเราเคยได้คูณสองกับแบบแปดหมุนวายเนี่ย
<laughs> แหม
วายเราเคยได้แบบ50 ตังค์ด้วยวายเนี่ย
<chuckles>
แต่เรา <laughs> เดี๋ยวเราสองคนจะมาเราจะใช่
ขำแล้วก็น้ำตาไหลไปด้วยในพร้อมๆกัน
นอกจากน้ำตาคือเลือด
<chuckles>
เลือดไหล
เพราะว่าต่อยกันเองแล้วตอนนี้ก็คือ
เลย ใช่ ก็บอกแล้วจริงไหม
เออ
เย้ แย่ไป
จะหมดอยู่แล้วเนี่ยบอกให้เลิก
ก็เนี่ยนะ
เนี่ยแหละหัวร้อนนะนะ
ไม่ให้แต่ว่าก็การพนัน
เอาอย่างว่าแหละ
มีความเสี่ยงนะคะ ถ้า
อันนี้คือการลงทุนค่ะคือการลงทุน
ใช่แล้วคิดว่า อันนี้คือกองทุนนะคะ ก็เหมือนกับการเล่นหุ้น
อืม
เหรอวะ
นั่นน่ะดิ
ก็เหมือนกับการเล่นหุ้นนะคะเพื่อนๆก็คือว่ามันมีขึ้นมีลงไม่ใช่ก็อยู่ที่ผลประกอบการช่วงนั้นแล้วแต่
อันนี้ด็อกกี้ใช่ไหม <laughs> อ๋อโอเค อ๋ออ๋ออ๋อ
เราเปิดกองทุนมา
กองทุนอะไรอ่ะ
ให้เราเล่น
โอเค
กองทุนเลี้ยงดูเรา
กองทุน
กองทุนเลี้ยงดูมิกและหมวยเพื่อมิกและหมวยเท่านั้น
อ่า <laughs>
อ่ะใครสนใจ
ใช่ถูกต้องค่ะเราจะทิ้งรายละเอียดธนาคาร Account ไว้ข้างล่างนะคะ
ใช่ น่ารักมากๆเลย
ก็ <laughs> ถ้าใครมีอะไรยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ
ฝากเลขบัญชีไว้ด้ว่ยนะจุดตรงนี้นะคะ
ใช <laughs>
ก็น่าจะ เอะไรก่อน
แล้วก็อย่าลืมนะว่าเรามีลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะของ F8WIN นะคะ
ใช่ ใช่
กดเข้าไปเลยนะจ๊ะ
สมาชิกใหม่ อย่าลืมนะจ๊ะสมาชิกใหม่200 200จ้า โบนัสต้อนรับอีก
100% ไปเลย ช่วงนี้บอลมา
100% you
สายบอลต้องไม่พลาดแล้ว
ก็คือแบบบอกเลยว่า เตะบอล
เตะปากกันดี
อาจจะไม่เจ็บเท่าเตะปากหมวย
<laughs>
แค่นั้นเองสวัสดีค่ะ <laughs> ก็ยังไงเดี๋ยวพวกเราไปแล้วนะคะก็เพราะวันนี้เอาพอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเพราะว่ามันเกลือเกลือมากก็คือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าวันไหนที่รู้สึกว่าเล่นแล้วมันไม่ค่อยดี
ไปแล้วนะ <chuckles> มันไม่ได
แล้วก็อยากจะฝากไว้ว่าแบบเลิกนะ
้
เพื่อนๆ
เลิกกันเถอะ
คือเราต้องรู้ตัวนะคะว่าเอ้ยวันนี้ไม่เพราะไม่งั้นอย่าพยายามหาทางเอาคืน เพราะมันจะมีแต่จม
เพราะมันจะมีแต่แย่ไปกับแย่แย่ไปแย่ไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ใช่แค่เราก็
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมี
วันนี้ไม่ดีพรุ่งนี้ก็ใช่
ใช่
พรุ่งนี้ก็ยังมีนะจ๊ะ
วันนี้อาจจะไม่ใช่เวลาของเราไม่เป็นไรอาจจะต้องแบบปรับเปลี่ยนเวลาหรือไม่ก็สายมูนิดหน่อยนะคะ
นั่นแหละนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มิกแล้วก็หมวยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะพวกเรามีเพจด้วยนะใน Facebook นะ ชื่อใช
เซ็กซี่รีวิวนะค่ะ
ก็ยังไงก็คือเราจะลงอัปเดตเกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆแล้วก็กิจกรรม
ใช่ ใช
แล้วก็ยังมีไลฟ์สดเวลาไลฟ์สดหรืออะไรอย่างนี้เราก็จะลงไว้ในเพจใน
่ สดนะคะ
Facebook เลยนะคะก็
แต่ที่แน่ๆและไลฟ์สดอ่ะเราจะไลฟ์ทุกๆวันที่9นะแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไงถ้าไม่กดกระดิ่งหรือถ้าไม่กดติดตามเราก็อาจจะพลาดข่าวสารตรงนั้นนะคะ
for sure ใช่ แล้วก็จะพลาดคลิปดีๆจากพวกเราด้วยนะจ๊ะ
ใช
ก็ยังไงวันนี้มีกับหมวยแล้วก็ไปแล้วนะคะ
่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ